สวัสดีครับ ปิ้งจากช่อง Cosfume นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ไอเดีย การแต่งตัว ห้า ลุค Casual สำหรับใส่ในวันสบายๆเนาะร่วมกับน้ำหอมกลิ่นต่างๆ ที่ match กับแต่ละชุด จะมีอะไรบ้างลองไปดูกันครับ เริ่มจากลุคแรกครับ ลุคแรกมาในเสื้อทีเชิ้ตสีขาวเนาะร่วมกับกางเกง Ankle Pants ห้า ส่วน สีเทาอ่อน ซึ่งโทนเนี่ยให้ลุคแบบสบายๆครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบใส่เสื้อไว้ในกางเกงเนาะเพราะว่ามันจะดูขาแบบดูยาวขึ้นนะครับ ร่วมกับใส่รองเท้าแคชชูสีขาว เพิ่มความสปอร์ตให้กับลุคนี้มากขึ้น เพราะฉะนั้นน้ำหอมที่ผมเลือกใช้ในลุคนี้เนี่ยก็คือตัวนี้เลยครับ Deauville จาก Chanel เนื่องจากกลิ่นเขาให้โทนสดชื่นเนาะแต่ก็ยังมีความหรูหราสไตล์ Chanel อยู่ ซึ่งเหมาะกับลุคนี้มากๆเลย สำหรับลุคที่สองนะครับมากับเสื้อผ้าคัตตอนสีขาวครับแล้วก็กางเกงห้าส่วนสีกากีร่วมกับรองเท้าโบ๊ทชูหนังสีน้ำตาลซึ่งโทนรวมๆนะให้ความสบายๆค่อนข้างเยอะหน่อยครับแต่มีความหรูหราอยู่เนาะโดยกลิ่นน้ำหอมที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็คือ L'Eau d'Hiver จาก Frederic Malle ครับซึ่งโทนให้กลิ่นผู้ดีผู้ดีสบายๆดูธรรมชาติธรรมชาติหน่อย มาถึงลุคที่สามครับลุคนี้สีเน้นโทนเข้มครับแล้วก็มีความสุขุมขึ้นมาหน่อยโดยเสื้อยืดลายตั้งสีดำขาวน้ำเงินเนี่ยทำให้ช่วงตัวดูยาวขึ้นเนาะร่วมกับกางเกงห้าส่วนสีกรมท่ายิ่งนำเสื้อใส่กางเกงนะยิ่งทำให้ ช่วงขาและลำตัวดู balance มากขึ้นด้วยบวกกับรองเท้าผ้าใบสีขาวเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น สำหรับน้ำหอมที่ผมเลือกใช้นะครับนั่นคือ Bleu Chanel Perfume ครับเนื่องจากกลิ่นให้ความรู้สึกสุขุมเท่แล้วก็ผ่อนคลายเนาะโดยดูเหมาะกับเสื้อผ้าออกโทนสีเข้มหน่อย สำหรับลุคที่สี่นะครับมาในโทนสดใสหน่อยเนาะกับเสื้อยืดสีเขียวสะท้อนแสงเลยครับ กางเกงยีนเข้ารูปมีแบบ detail เป็นรอยขาดด้วยตรงช่วงเข่าเนาะ step เดิมเลยครับพับขากางเกงเนาะทำให้หุ่นเราจะดูดีขึ้นนะครับร่วมกับรองเท้า ผ้าใบสีขาวชมพูให้ความรู้สึกวัยรุ่นเหมือนกับไปเรียนมหาวิทยาลัยใหม่เลย เพราะฉะนั้นกลิ่นที่ผมเลือกเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ให้โทนที่สดชื่นแล้วก็ดูสดใสหน่อยครับแต่ยังมีความเท่แล้วก็สไตล์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครอยู่เนาะนั่นก็คือกลิ่นนี้เลยครับ Clementine California จาก Atelier Cologne สำหรับลุคสุดท้ายนะครับลุคนี้มาในโทนแบบสีดำหน่อยเนาะโดยเสื้อยืดเป็นเสื้อยืดสีดำครับแต่ว่าก็ยังมีลูกเล่นคือชายเสื้อข้างหลังเนี่ยยาวกว่าข้างหน้าเนาะแล้วก็ออกแนว street street หน่อยร่วมกับกางเกงยีนรัดรูป สีแบบเทาควันๆหน่อยครับมีรอยขาดเหมือนเดิมเลยให้ลุคที่แบบดูดิบๆนะจริงๆเสื้อจะใส่หรือไม่ใส่ในกางเกงก็เหมาะทั้งคู่เลยครับ ส่วนรองเท้าที่เลือกมาเนี่ยก็คือเป็นผ้าใบสีดำเนาะดูเข้ากันเข้ากันมากๆแล้วก็เอาจริงลุคเนี้ยเที่ยวกลางคืนได้เลยนะ ซึ่งน้ำหอมที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นในโทนที่แบบดูเท่ๆหน่อยนะมี bad boy นิดๆซึ่งตัวแรกคือ Creed Aventus ครับ ซึ่งตัวเนี้ย เท่แน่นอนแล้วก็ตัวต่อมาคือเป็นกลิ่นที่คล้ายกันนั่นคือ Montblanc Explorer ซึ่งทั้งสองตัวเนี้ยให้โทนแบบสดชื่นแล้วก็ดูเท่ๆหมดเลยเหมาะกับลุคนี้สุดๆ เป็นไงบ้างครับสำหรับไอเดียการแต่งตัวลุคต่างๆสำหรับวันสบายๆร่วมกับการ match น้ำหอมกลิ่นต่างๆเข้าไปด้วยเนี่ยหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาไอเดียการแต่งตัวหรือว่าน้ำหอมตัวนี้จะแต่งแบบไหนดีซึ่งสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย